สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster นมีเช่นเคยนะจ๊ะ และก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ อยากจะเอาเรื่องราวที่ประสบและรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มสังเกตเห็นว่าเป็นปัญหาเฉพาะส่วนบุคคล แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาตัวเดียวบัดเดียวนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรมด้วย ก็เลยอยากจะมาตั้งข้อสังเกตในนี้เรื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็เลยอาจจะมีแบบกระบวนการแนะนำอะไรบางอย่างให้ทุกท่านเนาะประเด็นที่2นะคะก็จะเป็นสิ่งที่แบบเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากหน้าที่การงานตัวเองเนาะแล้วก็เราก็ได้ชดใช้กรรมที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกท่านฟัง ปรากฏว่าแต่หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับเรามี mindset บางอย่างที่แบบมันเป็นในเชิงที่ไม่โอเคนะก็ทำให้แบบเราเหมือนมีการกระทำที่ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขขึ้นมาทีหลัง ก็เรียกได้ว่าจะเป็นบทเรียนการผิดพลาดของเรา ซึ่งแบบจะแนะนำให้ทุกท่านไม่ต้องมาผิดพลาดแบบเราอีกนะคะโอเคเราไปเรื่องที่1ต่อนะคะเรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่า ในรอบสัปดาห์ที่มันผ่านมาเราจะเห็นว่าเราหายไปเนาะในสัปดาห์ที่แล้ว จริงๆอาจจะอยู่ในช่วง <laughs> สภาวะแห่งการแบบจริงๆจะจัดรายการก็ได้ทุกท่านแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราแบบอดอัดกลั้นมานานแล้วนะว่าแบบเฮ้ยเราอยากที่จะแบบโดดการจัดรายการแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย <laughs> จริงๆทุกท่านมันเหมือนมันเก็บมันเก็บมันเก็บแล้วก็แบบขอโดดละกันอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกหลายๆอย่างนะก็แต่ทีนี้พอโดดครั้งนึงเนี่ยเราก็ระลึกชาติได้อีกว่าถ้าเราโดดครั้งนี้อีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวละหมายความว่าเราอาจจะหายไปแบบเป็นรายการแบบสมัยก่อนดูเนาะจัดแบบเดือนนึงมา1ครั้งอะไรเงี้ยก็คิดว่าอันนี้ไม่ได้กังวลท่านผู้ฟังนะเริ่มกังวลสภาพตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้าหยุด1ครั้งเดี๋ยวยาวนะก็เลยขออนุญาตกลับมาอีกครั้งนึง ทีนี้เรื่องของเรื่องคือว่าพอเราค่อนข้างที่จะยุ่งทุกท่านคือดีใจมากเลยสัปดาห์ที่ผ่านมานู้นเนาะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะคะก็มันจะมีวันหยุดคือวันจันทร์1วันซึ่งหลายท่านที่แบบทำงานเอกชนอาจจะไม่ได้หยุดแต่เราก็แอบเห็นนะอย่างมหาลัยของเราอ่ะมันเป็นวันหยุดจริงนะแต่ปรากฏว่าวันจันทร์แบบอธิการเราก็ยังทำงานอยู่เลยนะรวมทั้งรองอธิการทั้งหลายเนี่ย แล้วจริงๆในสัปดาห์นั้นเนี่ยวันอาทิตย์เราก็มีสอนนะแล้วก็คือมันหลายอย่างทุกท่านมันก็ทำให้รู้สึกแบบอุ้ยอึดอัดอึดอัดพอวันจันทร์ได้หยุดปุ๊บเนี่ยมันเลยรู้สึกแบบตอนที่จะจัดรายการนี่พูดจากใจเลยนะก็เลยรู้สึกว่าขออนุญาตงดจัดรายการไปสักหน่อยนะแต่ทีนี้รอบนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะโอเคเรื่องที่เกิดขึ้นคือพอวันจันทร์วันหยุดเนี่ยนะเราก็แบบลืมตารางอะไรไปหลายๆอย่างแล้วมันจะมีตารางหนึ่งที่แบบเราลงไว้แล้วแต่เผอิญว่าตารางตัวเนี้ยไม่ได้ นี่คืออย่างนี้เนื่องจากเราทำงานเนาะปรากฏว่า จะมีน้องคุณพี่สิคุณพี่ที่เขาเป็นเลขาท่านหนึ่งเขาทำหน้าที่เหมือนจดตารางลง Google Calendar ให้กับเรานะคะปรากฏว่าตารางที่ว่านี่มันดีมากเลยท่านคือแต่ละวันเนี่ยและแต่ละสัปดาห์เราจะมีหน้าที่ในการมาเปิดตารางเหล่านี้แล้วก็เอาตารางเหล่านี้ไปลงในตารางที่เป็นสมุดโน้ตของเราซึ่งเราพกติดตัวตลอดเวลา มันเป็นการช่วย2ทางคือ1เราเปิดมือถือแล้วก็เห็นถ้าเราไม่ได้เอามือถือมาณจุดนั้นเราเปิดสมุดโน้ตเราที่เราแบบเหมือนจะติดตัวตลอดเวลาในการไปทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละวันเรามีกิจกรรมอะไรปรากฏว่ากิจกรรมที่ว่านี้นะคะในวันอังคารที่ผ่านมาเนาะเราอะจดไว้แต่สมุดโน้ตแต่ว่าไม่ได้แจ้งใครให้ไปจดบนตารางกระดาน Google Calendar เรานะดังนั้นเราก็ลืมลืมลืมจนกระทั่งเฮ้ยพอมาดูตารางอ้าวตายแล้วพรุ่งนี้เรามีสอน ซึ่งเป็นการสอนในคลาสพิเศษเราถึงจดเฉพาะไว้นะเป็นคลาสที่สอนนักศึกษาชาวอเมริกันในระดับปริญญาตรีเราก็แบบตกใจมากกรี๊ดทุกท่านคือวันจันทร์แบบชิลๆกะว่าแบบโอ้เดี๋ยววันอังคารก็ไปทำงานมีประชุมนู่นนี่นั่นนะคือจริงๆมีประชุมทับซ้อนเนี่ยนะเราก็แบบกรี๊ดแบบกรี๊ดสาวแตกเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตายแล้วฉันลืมได้ยังไงนะก็เลยบอกกับที่ประชุมว่าเราอาจจะขอออกเร็วนิดนึงนะคือเรามีสอนแบบบ่าย 2:30 อะไรอย่างงี้เนาะสมมติเนาะปรากฏว่าประชุมก็คือแบบตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามอะไรแบบเนี้ย เราก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็บอกทุกท่านว่าเอ้ยขออภัยจริงๆคือเราอะลืมลงตารางซึ่งทุกคนก็แบบมันยังดีที่ว่ามันเป็นการประชุมที่มีหลายคนช่วยกันคิดเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไปเถอะเข้าใจได้ว่าแบบด้วยความเสลอของเราเองอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้พอตอนที่จะสอนเนี่ย เราก็รีบแบบโมนะต้องใช้คำนี้นะโมพวกแบบสไลด์เก่าๆนะเพราะว่า ประเด็นที่จะสอนเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เราเคยสอนคลาสภาษาไทยอยู่แล้วนะแต่ว่าในตัวหนังสืออะไรมันก็จะมีไทยบ้างอังกฤษบ้างปนกันเราก็ไปลบลบที่มันเป็นภาษาไทยหมดนะแล้วก็เอาภาษาอังกฤษยัดยัดยัดเข้าไปนะแล้วก็รูปภาพอะไรที่คิดว่าแบบมันเป็นบริบทเฉพาะเฉพาะเนี่ยเราก็แบบลบลบลบนะคะก็คิดว่าการสอนเนี่ยมันเป็นคลาสพิเศษก็คือ2ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะแบบ ทยอยนู่นนี่นั่นปรากฏว่าคือเนื่องจากว่ามาตั้งสติได้อะในวันจันทร์ตอนแบบ กลางคืนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เตรียมสอนเนี่ยคือแค่เตรียมสไลด์ก็แบบอ่ะโอเคจบแล้วนะ ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่แบบเราตั้งข้อสังเกตกับตัวเองมานานแล้วและคิดว่าสิ่งนี้จริงๆมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคือตัวเองจะเป็นคนที่มีปัญหาภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างหลักเลยซึ่งเราคิดว่าสำหรับหลายคนที่ไม่ได้เรียนอินเตอร์มาไม่รู้นะอันนี้เราแอบคิดในใจก็คือว่าอาจจะมีปัญหาแบบเดียวกับเราคือเราเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องการเขียนมากๆนะคะก็คือว่า grammar เราห่วยจริงๆนะคือว่าแบบจะไปเที่ยวพูดกับใครก็จะบอกกันว่าเอ้ยแบบ grammar ไม่ค่อยเก่งนะอะไรเงี้ยเพราะว่า แม้กระทั่งอาจารย์ของเราเนี่ย supervisor ก็จะบอกโอ้ตายแล้ว grammar อยู่ฉันอ่านแล้วฉันเหนื่อยนะคะแต่ว่าถามว่าเข้าใจในการสื่อสารไหมแหมมันก็คือภาษาอังกฤษเบื้องต้นนะก็คือเข้าใจแต่ว่าพอเป็น grammar ปุ๊บก็จะแบบต้องผิดนะหน้านึงก็จะผิดหลายจุดอะไรเงี้ย ทีนี้ มันก็เป็นเรื่องนึงซึ่งแต่เราอ่ะก็จะรู้สึกแบบ ไม่ได้แคร์มากเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจหมายถึงตอนณปัจจุบันนะคือแบบ เราก็แบบรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่เราแข็งละกันก็คือเราสามารถฟังรู้เรื่องนะคะแล้วก็สามารถพูด ทีนี้ก็เป็นข้อสังเกต คือว่ายิ่งอายุเยอะทุกท่าน ทักษะทางภาษาเรายิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรากฏว่าทักษะทางด้านการพูดของเราเนี่ย คือมันเกิดจากแกรมมาเรามั้ง ซึ่งแต่ก่อนนะเราไม่เป็นนะ เด็กๆเราไม่สนใจว่าเราจะพูดผิดขอให้เราสื่อสารเป็น ปรากฏว่าพอเรา เหมือนกับระลึกชาติได้อะแล้วมีคนแบบพยายามที่จะทำแกรมมาให้เราถูกอะอยู่ดีๆมันอยู่จิตใต้สำนึกเราเลยนะว่าแบบเฮ้ยเราภาษาอังกฤษเราไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็การพูดเราก็จะเริ่มติดขัดไปเรื่อย รวมทั้งอาจจะอายุด้วย อันนี้แอบคิดนะ คือแบบบางทีมันไม่ได้พูดคุยนาน ไม่ได้ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนานทุกท่าน ก็กลายว่าเราก็คือลืมไปว่าเราจะสื่อสารอะไรยังไง แม้กระทั่งบางทีศัพท์คำง่ายๆอ่ะ แต่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เราก็ลืมนะ ดังนั้นก็จะบอกทุกท่านนะ เวลาแบบท่านเห็นใครพูดแบบภาษาอังกฤษแบบ แล้วท่านก็แบบอาจจะหัวเราะอะไรเงี้ย คือเราจะบอกว่าเราเป็นหนึ่งคนที่แบบเราเห็นอกเห็นใจเลยนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ใช้บ่อยๆอ่ะ มันมีโอกาสมากจริงๆในการที่จะลืมนะ โอเค เราก็ไม่มีอะไร คือไม่ได้เตรียมสอนเลยนี่พูดตรงๆ แต่มีสไลด์นะ ก็ไปพูดให้กับนักศึกษาอเมริกันนะ ก็ พอพูดไปเนี่ยเราก็แบบมันก็มีความเสีย self เพราะบางคำเรานึกไม่ออกจริงนะเราก็ต้องให้เขาช่วยว่าเฮ้ยฉันนึกคำนี้ไม่ออก <laughs> เด็กฝรั่งก็แบบช่วยมา เราก็สังเกตสังกาคนในห้อง ซึ่งจริงมีแค่ประมาณ 6-7-8 คนนะที่เรียนอยู่ คือมันก็จะมีการเหมือนกับว่าเขาก็ดูตั้งใจนะ แล้วจุดหนึ่งเขาก็จะดูไม่ได้สนใจที่เราสอน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดถูกหรือเปล่า นะเราพูดถูกหรือเปล่า คือเราเรียนรู้อย่าง อันนี้ไม่รู้ว่าจะนับว่าเป็นคนไทยทั้งหมดเลยหรือเปล่านะ แต่เราอ่ะจะมีปัญหาในการพูดตัว V นะคะ กับ W นะคะ เพื่อนเราก็จะสอนเพื่อนคนอเมริกันบอกว่าถ้าเป็น V เนี่ย เราจะพูดให้มันถูกเนี่ย อยู่กัดแบบตรงริมฝีปากก็ได้ V นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามแล้ว ปรากฏว่า เฮ้ย กลายว่าเขาก็งงว่าเราพูดคำว่าอะไรที่มันเป็นตัว V แล้วเราก็พยายามจะพูดเขาบอก อ๋อ ก็คือเป็นเรื่องของ accent จริงๆนะ ที่แบบทำให้มีปัญหาแล้วเขาไม่เข้าใจเรา เราก็สอนจน สิ้นคาบเลยนะคะ คือไม่ได้มีการให้ทำกิจกรรมมาก เราก็ถามโต้ตอบบ้างเป็นบางโอกาสเนาะ ก็คือก็จะเห็นแล้วว่าบางช่วงเขาก็ตอบคำถามแล้ว บางช่วงเขาก็ดูเบื่อๆ บางช่วงเขาก็ดูเหมือนแบบเขาก็พิมพ์อะไรในคอม หรือบางคนก็จดใน iPad ซึ่งไม่รู้ว่าพิมพ์เล่นจดเล่นหรือเล่นเกมอยู่หรือเปล่า นี่พุ่งตรง แต่ว่า เราก็คือด้วยความพอเสีย self ปุ๊บเนี่ย พอสอนเสร็จเราก็แบบขอบคุณทุกคน บ๊ายบาย คือเราจะไม่ได้รู้สึกว่า เราเป็นอาจารย์เขาอะ เราไม่แม้กระทั่งแนะนำตัวด้วยซ้ำนะ แปลกมากเลย ปรากฏว่าตอนท้ายคลาสก็มีนักศึกษาคนหนึ่งเดินมา ซึ่งแบบขอขอบคุณเธอมาก แล้วเราก็ลืมชื่อเธอไปแล้วนะคะ เป็นชาวอเมริกันที่มาจาก สักพื้นที่หนึ่งอาจจะเป็นอยู่แถบ Midwest อะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย เขารู้สึกสนใจมาก แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มว่า คือเราก็ถามด้วยเนาะ ด้วยความเสีย self ทุกท่าน แล้วก็ถามว่า เอ้ย เธอฟังภาษาอังกฤษ เธอฟังเรารู้เรื่องไหม เขาบอก โอ๊ย เขาฟังเข้าใจ แต่เขาก็จะอธิบายเพิ่มว่าเพื่อนๆของเขาอะไม่ได้เรียนคณะนี้ คือมีแค่เขาเนี่ยที่เรียนคณะที่มันตรงกับสายเราเนี่ย คนเดียว ดังนั้นเขารู้สึกสนใจมาก เขาก็ถามต่อแบบยาวมาก มันก็เลยทำให้เราใจชื้นขึ้นมาว่า โอเค หนึ่งคือภาษาเรามีปัญหาจริงๆนะแปลว่าต้องควรจะเตรียมการสอนไปก่อนหรือเตรียมพูดเตรียมอะไรแบบนี้แต่ว่าถัดไปก็คืออย่างน้อย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้านะคะที่โอ้นี่จริงๆนะไม่ได้เอาพระเจ้ามาพูดเล่นแต่ว่าขอขอบคุณมากที่แบบมีสักคนหนึ่งที่เข้าใจเราแล้วรู้สึกอินกับบทเรียนที่เราสอนคืออันนี้จริงๆนะทุกท่านการเป็นคนสอนหนังสือคือมันเป็นอาชีพเนาะ แค่จะมีสักหนึ่งคนที่มาพูดว่าเฮ้ยอภิเชษกับการสอนแล้วก็มาถามเนี่ยมันทำให้เราปลาบปลื้มมากคือ นี่พูดแบบจากใจเหมือนกันเวลาคนที่เราสอนเนี่ยมาถามเรื่องอื่นๆยกอย่างเช่นเรื่องนี้เราพูดไปละ สมมติเราบอกไปแล้วนะว่าเก็บคะแนนอย่างนี้สมมติมีคนส่งข้อความมาถามเก็บคะแนนยังไงคะเราก็จะแบบ คือเป็นคนที่หงุดหงิดอยู่นะเราจะ แต่ก็ต้องตอบนะคือแบบในใจจะหงุดหงิดแค่ไหนก็ช่างแต่ก็ แต่แจ้งไปแล้วนะคะนี่อาจจะมีการแบบนิดนึงว่าแจ้งไปแล้วนะคะตอนต้นคาบค่ะ ตรงนี้นะคะย้ำอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะนี่ก็คือการแบบพยายามตอบแบบตอบของเรา แต่เผอิญว่าคลาสที่เราสอนบางทีมันคนเยอะ คือวันนึงเนี่ยถ้ามีถามมาสัก5คนด้วยคำถามเดียวกันเนี่ยเราจะเริ่มแบบ บางทีเราก็ก๊อปตอบก๊อปตอบเนาะแต่ว่าคือสมัยเนี้ยบางทีการส่งข้อความก็จะส่งมาตีหนึ่งเที่ยงคืนตีสองตีห้าอะไรแล้วแต่อารมณ์ซึ่งโอเคมันก็ไม่ได้ขึ้นปิ้งป่องกับมือถือเราเพราะเราแบบไม่ได้ให้มันขึ้นอัตโนมัตินะแต่แบบเวลาเห็นแล้วเป็นคำถามเดิมเราจะรู้สึก นะแต่เมื่อใดก็ตามทุกท่านเชื่อไหมเวลาที่มีเด็กที่อ่านหนังสือที่เราเขียนหรือฟังที่เราพูดเราไม่เข้าใจหรือหลายคนถามนอกเรื่องอะแต่เป็นการถามเรื่อง ว่า มันมีคนนึงเราชอบเมื่อไรแล้วเขาถามเราก็แบบเรื่องนี้อยากรู้ทำไมเราก็ตอบให้นะตอบแล้วเขาก็แบบเนี่ยผมเรียนกับอาจารย์แล้วผมรู้แล้วว่าอาจารย์ต้องตอบผมได้แล้วก็ตอบผมได้จริงๆเฮ้ยทุกท่านคือแค่นี้เราอยากจะร้องเพลงฮาเลลูยาฮาเลลูยาจริงๆนะคือแบบใครก็ตามที่ถามเรื่องเรียนเรื่องนอกเหนือจากนั้นเรื่องที่แบบอยากจะรู้เสริมอะ เราก็ไม่รู้เราเป็นใครนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไรก็ตามที่ถามแบบเนี้ยเราบางทีเราตอบเป็นครึ่งชั่วโมงไปเลยคือยินดีที่จะแบบใช้เวลาในชีวิตเราตอบคุณนะ <laughs> แต่ว่ากับการนึกไกว่าคำถามง่ายๆที่ตอบเร็วอะทำไมทำให้เราอารมณ์ไม่ดีก็ไม่รู้ซึ่งเนี่ยรู้นะว่าเป็นจิตที่แบบจิตที่แย่จิตที่ไม่ดีนะจิตไม่บริการคือคนที่เป็นอ่ะพูดไปก็ว่างั้นเนาะคนที่เป็นอาชีพงานบริการอย่างเรานะคะต้องทำจิตใจให้ดีแต่ว่าเราอันนี้ก็เป็นอะไรที่ฝึกฝนอยู่ โอเคที่นี่มาถึงเรื่องภาษาอังกฤษทุกท่านปรากฏว่าในวันเดียวกันแปลกมากก็จะมีเพื่อนสาวนะคะซึ่งเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะมาเจออีกทีตอนที่อยู่มหาลัยป.ตรี <laughs> แล้วก็แบบก็เลยได้มาเมาส์กันอีกทีเนาะคือห่างหายกันไปช่วงมัธยม นางก็ ไปมาก็เรียนต่อปริญญาเอกก็คือได้ทุนเดียวกันอีกนะคะแล้วก็สอนคนละที่นะคะแต่ว่าคณะแบบเดียวกัน อยู่ดีนางก็แบบถามขึ้นมาเหมือนกันในวันเดียวกันกับที่เราสอนนักศึกษาอเมริกันเพิ่งเสร็จเลยนะเขาถามว่า เนี่ยเราได้รับการทาบทามให้สอนนักศึกษาญี่ปุ่นคลาสเนี้ยคลาสเดียวเรารู้สึกเสีย self เรื่องภาษาอังกฤษเพราะไม่ได้ใช้นานเราก็แบบดีใจมากว่าแบบมีคนถามในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆกับเรา เราก็เลยบอกเพื่อนไปว่านี่นะแล้วมันก็จะมีศัพท์ง่ายๆมากๆเลยแกที่แบบแกจะคิดไม่ออกนู่นนี่นั่นแล้วก็ เพื่อนก็แบบไปสอนได้ดีแล้วก็แบบอธิบายฟังมันก็มีตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าก็ผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านไปแต่ทีนี้เราก็เลยอยากที่จะมาบอกของฟรีให้กับทุกท่านกันละกันเป็น option หนึ่งนะเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งแต่ก่อนนะเรา ประพฤติปฏิบัตินะแต่เพราะอะไรก็ไม่รู้เราก็ห่างหายไปก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อยากฝึกภาษาหลายคนบอกว่าตอนนี้มันมี tools เยอะแยะมากมายซึ่งเราไม่ปฏิเสธ แต่เราก็จะบอกข้อเสียแต่ละอันให้นะคือบางคนบอกว่าเอ้ยก็ลองดู Netflix สิก็ดูนู่นดูนี่คือเราอ่ะจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะทักษะทางภาษาเราได้จากการฟัง ภาพยนตร์ดูภาพยนตร์เนาะแล้วก็แบบเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้พากย์ไทยอ่ะเรารู้สึกว่าเราได้เหมือนกันแต่พอโตขึ้นพอมันมี Netflix เนี่ยเรามีความรู้สึกหนึ่งซึ่งเราเป็นเราไม่รู้ทุกท่านเป็นไหมคือเราจะขี้โกงคือเวลาฟังภาษาอังกฤษอ่ะเราจะต้องเปิดซับภาษาอังกฤษตลอดแล้วบางทีขี้โกงหนักกว่านั้นนะคือขี้เกียจมากอ่ะขอเปิดซับไทยละกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้ทักษะทางภาษาของเราเองคือการฟังเนี่ยเรา แค่รู้สึกว่าการฟังเราไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเพราะเราฟังบ่อยเนาะแต่ว่าการพูดเนี่ยเริ่มมีปัญหาละนะการเขียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีปัญหาอยู่แล้วนะการอ่านก็จะแบบเป็นคนที่ถ้าเทียบกับฝรั่งก็ต้องที่เป็น native speaker เนี่ยเราจะอ่านช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ กลายว่าพอแบบเราเป็นดู Netflix แล้วเราขี้โกงไปเนี่ยนะเสร็จแล้วก็มาดูว่าอ้าวงั้นไม่เป็นไรงั้นก็ดู YouTube เอาซึ่งมันจะแบบบางอันก็จะไม่มีแบบ subtitle อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ทีนี้นั้นพอดู YouTube เราก็จะมีการ pause เป็นระยะเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่คือมันไม่มีสมาธิเราเลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะ คือการไปเจอ native speaker แบบตัวเป็นๆหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ1ต่อ1อ่ะในการพูดคุยกันนะคะก็ระลึกชาติได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งซึ่งเราแบบเข้าไปพวกกลุ่ม Digital Nomad ซึ่งไม่มีใครเขาแบนท่านอยู่แล้วท่านเป็นคนไทยท่านลองเข้าไปก็ได้ Facebook Group เขาอาจจะตอบรับท่านเข้ากลุ่มเช่นเดียวกับเราเราก็เข้าไปดูเลยอะไรที่มันมีคำว่า Digital Nomad หรือแบบต่างชาติในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะยกตัวอย่างเช่นบางทีเขาก็จะแบบหางานแบบเอ้ยฉันกำลังหางานมีใครจะ offer งานฉันไหมหรือบางทีเขาก็มาหาคนไทยที่ทำงานแต่มาโพสต์ในกลุ่มนี้แบบมีใครรู้จักคนไทยบ้างอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเรายังไม่เคยหางานให้ใครและก็ไม่เคยได้งานจากกลุ่มที่เราไป อยู่ๆนะคะแต่ว่า เราจะเคยไปอีเวนต์ซึ่งเขาก็จะมาประชาสัมพันธ์แล้วเราชอบมากคืออีเวนต์ตามแบบยกตัวอย่างนะ co-working space ซึ่งบางที co-working space ในหลายๆที่เขาจะเชิญคนที่แบบเป็นวงสตาร์ทอัพทุกท่านแบบคนที่ทำสตาร์ทอัพมาบรรยายมาพูดอะไรเงี้ยซึ่งเวลาฟังแบบเนี้ยเราโกงไม่ได้แบบ Netflix ไงมันไม่มีแบบว่าซับไตเติลอะไรขึ้นใช่มันฟังสดอะแล้วแบบพอสงสัยอะไรเราก็จะไปถามหลังงานอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เรา enjoy การมีชีวิตอยู่กับการฝึกภาษาอังกฤษมากแล้วหลังจากงานเนี่ยก็มักจะได้แบบคุยกับชาวต่างชาตินะแล้วก็มีบางครั้งเราจำได้ว่าช่วงที่แบบคริปโตเคอเรนซีมาแรงเวอร์นะคะเขาก็จะมีการแบบ มารวมกลุ่มแบบเนี้ยนะคะ Digital Nomad ซึ่งเรียนก็เป็นคนไทยที่แบบไปเรียนด้วยนะแล้วก็คุยเรื่องแบบเฮ้ยคุณลงทุนอะไรบิตคอยน์แบบในพื้นที่นี้ในประเทศไทยมันแบบลงทุนยังไงดีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดีอะถึงแม้เขาจะอยากคุยหรือไม่อยากคุยกับเราเราก็แบบเอาตัวแบบจิกตัวเราเข้าไปอยู่ในวงนั้นมันก็ทำให้หนึ่งการใช้ภาษาของเรายังไม่ถูกลืมไปนี่พูดจริงนะแล้วก็ส่วนใหญ่กิจกรรมเหล่านี้ค่ะบางครั้งมันอาจจะมีเสียเงินบ้างยกตัวอย่างเช่นแบบแต่ก่อนมันจะมีงานชื่อ Bangkok แต่เดี๋ยวนี้คนทำเขาเลิกทำไปแล้วก็เลยถ้าเราจำชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นการรวมตัวของพวกสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะเอาคนที่แบบน่าสนใจมาคุยแบบชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจในไทยอะไรเงี้ยหรือบางทีมีคนบินมาคุยอ่ะ เราไปจนกระทั่งเราแบบรู้จักกับเจ้าของผู้จัดงานเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบชอบมากก็คือจะจ่ายเหมือนแบบงานละ200บาทแล้วถ้าเป็นสมาชิกก็จะได้ลดราคาอีกอย่างเงี้ย คือมันก็อาจจะเสียค่าเดินทางทุกท่านแต่เรามีความรู้สึกว่านอกเหนือจากนั้นท่านอาจจะได้แบบเจอคนที่มันน่าสนใจคนที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของท่านอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะแต่เรารู้สึกว่าแบบ คือบางอันน่ะเป็นสตาร์ทอัพที่แบบมาตั้งขึ้นแล้วเราก็แบบเฮ้ยเขามีวิธีการหาเงินยังไงนะปรากฏว่าเชื่อไหมตอนนี้สตาร์ทอัพเหล่านั้นน่ะบางทีเราเห็นตามป้ายบิลบอร์ดอะแล้วเราเคยเจอกับเจ้าของเขาจริงๆที่แบบอยู่ในงานซึ่งเขากำลังเริ่มทำแบบสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยค่ะ อะไรแบบเนี้ยหรือเป็นกิจกรรมประเภทพวก hackathon ทั้งหลายอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า hackathon เนี่ยมันจะมาจากคำว่า hack บวกมาราธอนเนาะก็จะเป็นการรวมตัวกันแบบเร็วๆเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งหลายครั้งก็จะมีแบบคนไทยและหลายครั้งก็จะเป็นคนไทยที่แบบไปอยู่อเมริกามาแล้วก็จะพูด แบบภาษาอังกฤษล้วนเป็นแบบภาษาแม่อะไรเงี้ยเนาะหรือเป็นชาวต่างชาติเลยมาร่วมกิจกรรมคืออะไรแบบนี้มันจะทำให้เราแบบรู้สึกมีความสุขมากแล้วเราจำได้ว่าครั้งนั้นเราเคยไปร่วมงาน hackathon หนึ่งนะคะคือมันก็จะเป็นแนว tech startup เนาะแต่เราเองไม่ได้มีความรู้ อะไรที่เป็นสายแบบเทคโนโลยีคือเราเขียนโค้ดไม่เป็นแต่ว่าเราก็จะไปเนียนไปอยู่ฝั่ง business เอาอะไรเงี้ยเนาะ เราจำได้ว่าเขาก็จะให้พูดแบบ pitching คนละ1นาทีอะไรเงี้ยเราก็ไปพูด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 ปรากฏว่าก็มีทั้งงานอ่ะก็มีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าขอพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็แบบ แปลตัวเองหลังจากนั้นเป็นภาษาอังกฤษเราจำได้ว่ามีคนต่างชาตินั่งข้างเราแล้วบอกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แบบมีความกล้าหาญมากเลยแบบที่เธอมาร่วมงานซึ่งระบุอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบสำหรับการพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกดีมากทุกท่านก็จะบอกทุกท่านว่ากิจกรรมเหล่านี้นะคะแล้วมันก็จะมีกิจกรรมแบบ exchange ทั้งหลายแบบการแลกเปลี่ยนทางด้านภาษา ท่านอาจจะไปฝึกฝรั่งเศสฝึกญี่ปุ่นสำหรับเราเราแบบพอละนะคะก็คือขอฝึกภาษาอังกฤษให้มันไม่ลืมอะ ตรงนี้มันมีหลายอันมากที่ฟรีก็แนะนำทุกท่านเนาะพวก Facebook Group เนี่ยตัวดีเลยที่แบบให้ไปรวมตัวกันนะคือบางทีมันก็มีอีกหลายๆแพลตฟอร์มเช่นแบบ meetup.com แต่เราก็มีความรู้สึกว่าพอเราเข้าไปหลังๆอ่ะคนไม่ค่อยใช้แพลตฟอร์มนี้เพราะว่าแบบจะตั้งกลุ่ม Meetup เดี๋ยวนี้เขาแบบมีการคิดเงินคิดอะไรเนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ขอให้ลองไปดู ทีนี้เราก็ไปเลยหาเว็บไซต์มาที่ว่า เฮ้ย มันจะมีพวก language exchange ที่มันฟรีอีกไหมนะ ปรากฏว่าก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งแต่มันต้อง register นะ มีชื่อว่า conversationexchange.com นะ ย้ำอีกที ไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะ conversationexchange.com นะนี่ยังไม่ได้ทดลองใช้ แต่ว่าเผอิญมัน ได้ถูกรับการแนะนำมานะคะ ก็คือสามารถที่จะเลือกภาษาอื่นๆได้ด้วย นอกจากภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เขาก็ยืนยันว่าเป็น free exchange language exchange นะคะ ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าท่านก็ลองทดลองดูก็แล้วกันเผื่อท่านสนใจเนาะ แล้วมันก็จะมีอีกหลายอันมากๆ แต่เราแนะนำจริงๆว่าถ้าจะฝึกแล้วได้จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นกิจกรรมแบบวัน แบบ1ต่อ1อะไรเงี้ยนะคะ หรือเป็นกิจกรรมที่ท่านไปอยู่ณที่งานแห่งนั้นจริงๆ แล้วมันจะได้แบบประสบการณ์ความสัมผัส แบบตรงๆ เราก็ดีใจมากสำหรับใครก็ตามที่แบบมีโอกาสสมมติท่านอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย คือท่านฟังภาษาทุกวันมันซึมเข้าไปเองเนาะ เพราะว่าท่านก็ไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะก็จะมีแต่ชาวต่างชาติอยู่รอบตัวท่านเป็นต้นนะคะ โอเค จบเรื่องที่1ไปนะสำหรับเรื่องราวของการฝึกภาษา แล้วก็จริงๆมันดีนะ มันดีในเรื่องของการทำงานและอื่นๆในการต่อมาด้วยทุกท่าน ถัดไปก็คือว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องน่าหงุดหงิดเกิดขึ้นกับชีวิตก็คือความผิดพลาดเรื่องการทำงานของตัวเอง ก็จะเล่าท่านฟังคร่าวๆแบบไม่ลงลึกมากนะ เพราะมันมีคนเกี่ยวข้องเยอะ ก็คือปรากฏว่ามันมีเอกสารตัวหนึ่งซึ่งเราอ่ะเหมือนเซ็นแบบอ่ะโอเคอนุมัติให้จัดโครงการนี้นะคะ คือเป็นคนเซ็นคนสุดท้าย ปรากฏว่าคนที่แบบ ขอจัดกิจกรรมเนี่ยสมมติคนที่1แล้วเขาก็ไปของบประมาณกับคนที่2นะคะเป็นหรือองค์กรที่2พอองค์กรที่2ปุ๊บเขาก็ส่งไปให้ approve โดยคนที่3มา approve คนที่4โอ้โหเพิ่งเห็นนะว่าการทำงานนี่มันหลาย approve เหลือเกินนะคะแล้วก็ส่งมาให้เราคนสุดท้ายมันก็ผ่าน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 มาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งมาติดบั๊กตรงที่ก่อนที่จะจัดงานที่ว่าเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นในช่วงเวลาที่เขาห้ามจัดงานลักษณะนี้ แล้ว เราก็แบบช็อกไปทุกคนก็ช็อกไป เราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราช่างจริงๆท่านไม่ฉลาดนี้คือแบบ คือเราก็มัวแต่ดูเรื่องอื่นเนาะแต่ลืมดูวันว่ามันเป็นวันที่แบบห้ามจัดงานนะปรากฏว่ามันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้น ก็กล่าวคือสมมติจัดงาน อะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีคนมาออกบูธร้านค้าซึ่งเราก็แบบ รีบประชุมรีบอะไรแล้วก็บอกว่า ให้ยกเลิกกิจกรรมเพราะว่ายังไงก็ห้ามคือตอนแรกก็แอบให้ช้อยค่ะนะว่าจะเลื่อนหรือจะ ไปต่อหรือจะยกเลิกแต่เราก็พยายามจะลีดไปบอกว่าเฮ้ย ยกเลิกเถอะหรือไม่ก็เลื่อนเพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยยังไงมันก็ผิดระเบียบอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไปคุยกันเสร็จก็บอกว่าอ่ะยกเลิกแต่ว่าก็จะคุยกันจะเลยทุกท่าน มันก็คือเหลืออีกประมาณ2วันจะจัดงานนะก็เราก็บอกเฮ้ยงั้นตอนนี้รีบโทรไปบอกเขาเลยว่ายกเลิกมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายวงเล็บมากไปกว่านี้ ปรากฏว่าก็มีร้านค้าที่จะมาออก เยอะพอสมควรแล้วเขาก็เริ่ม request มาแล้วว่าแล้วที่เขาออกเงินไปก่อนล่ะเช่นแบบไปซื้อสมมตินะจะทำลูกชิ้นปิ้งก็ไปซื้อตัวลูกชิ้นมาแล้วให้ทำไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะเอาตรงๆไงทุกท่าน เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าแบบไม่แคร์เลยเลยก็คือ เอ้า ก็เป็นความรับผิดชอบคุณ การจัดพูดจัดยกเลิกการจัดงานก็ shit happens แล้วก็จบใช่ปะ แต่เรารู้สึกว่าอ่ะด้วยความสปิริต ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเศร้ามากทุกท่าน เราก็แบบอ่ะรวบรวมความเสียหายมา แล้วก็ย้ำทุกคนว่าแบบเดี๋ยวเราจะเป็นคนออกเงินเอง ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็หมายถึงเจ้าหน้าที่อื่นๆเนี่ยก็พยายามจะหาหนทางช่วยเหลือเราอยู่นะ แต่ว่า เราก็ยืนยันความตั้งใจเราจริงๆ เราก็รวมเงินเลยว่าแบบเอ้ยตอนนี้เรามี <laughs> ที่เคยบอกท่านว่าเราจะแบบเอาเงินไว้ในบัญชีไม่เยอะนะ ตอนนี้เรามีกี่หมื่นอะไรเงี้ย เราก็เตรียมเงินไว้แล้ว ปรากฏว่าเออโชคดีมากเลย คือแบบมันแค่ 7,000 บาทที่เขาแบบขอร้องขอมา จริงๆจะเยอะกว่านี้ แต่ปรากฏว่าอีกล้านนึงก็แบบสละสิทธิ์อะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นเหมือนกับบทเรียนของเรา และทำให้เราหงุดหงิดทุกท่านว่าแบบ เนี่ยมันเป็น feel เหมือนว่าเวลาเซ็นเอกสารแบบถ้าพูดแบบเทียบกับการเมืองไทยอะไรเงี้ย มันอารมณ์เหมือนที่เขาเขียนตามข่าวเลยแบบค่าโง่เซ็นเอกสารอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเคยทุกท่านที่พูดจริงนะแบบ คือวันหนึ่งอ่ะมันมีอะไรที่ต้องผ่านตาเยอะมาก ก็เรารู้สึกว่าหนึ่งเราไม่ใส่ใจต่อการทำงานขนาดนี้เลยเหรอ แล้วสองก็คือแบบเราไม่ละเอียดเนาะ แล้วมันก็หลุดหลุดหลุดมาอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคนที่แบบ pay the price นะคะก็คือเป็นเรา ซึ่งถามว่าเราจะไม่ทำก็ได้ แต่ว่าด้วยแบบ เราไม่มีจิตวิญญาณเลยนะ แต่ด้วยความรู้สึกที่แบบเออคนอื่นเขาก็เสียหายเนาะ เราก็เลยแบบอ่ะเอาเถอะ แล้วปรากฏว่าการดีลกับคนเนี่ยมันก็น่าสนใจมาก คือ เราก็จะบอกว่าอ่ะโอเค จะยังไงช่วยเหลือยังไง คือบางคนก็จะรับรู้นะว่า เราก็จะช่วยเหลือแบบอย่างนี้ทั้งที่เราไม่มีความจำเป็นเนาะนะ บางคนก็คือแบบ บางคนก็รู้สึกแย่กับเรานะ รู้สึกแย่ในแง่ว่าแบบรู้สึกแย่แทนเราว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องเป็นเราที่มารับผิดชอบแต่เราว่าไม่เป็นไรตัดความคิดนั้นไปก่อนนะ เราก็เลยอ่ะพอ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ชดใช้ค่าเสียหาย แต่เราบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะเราจ่ายเงินค่าของไปแล้วก็เอาของมาให้เรา เราก็เลยเอาไปบริจาคที่วัดต่อ ซึ่งวัดเนี่ย เขาก็มีเหมือนกับแผนกรับของรับอะไรอยู่อะไรเงี้ย เราก็มีความกังวลเพราะเขาวัดที่ว่าเนี่ยค่ะเขาก็มีเด็กกำพร้าที่ต้องดูแลอยู่เยอะ แต่เราก็แบบเอ๊ะเด็กกำพร้าจะกินอันนี้ได้ไหมบางทีมันจะมีของที่มันเปรี้ยวนะคะ กลัวนู่นนี่เขาบอกไม่เป็นไรครับ รับหมดก็โอเค แล้วก็ของส่วนหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่เตรียมขายแต่ว่า เช่นกระบวยอะไรเงี้ย คือเราก็ถามว่ามีใครจะเอาไหมก็ปรากฏว่ามีแบบอ่ะเหมือนกับ กลุ่มองค์กรหนึ่งเขาก็รับไปนะ ก็เลย happy ว่าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลฉันก็แบบโอเค บริจาคไปหมด คือไม่ได้อยากเก็บอะไรไว้แล้วก็ไม่เก็บอะไรไว้สักอย่างนะก็รู้สึกว่าเป็นค่าความ โทษนะทุกท่านเป็นค่าความไม่ฉลาดของเราในการเซ็นเอกสาร แก๊กเดียวในการอนุมัติจัดงานแล้วรู้สึกว่า โอ้ยมันเป็น a bad week มากเลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ a bad life นะจ๊ะ ก็แต่ทีนี้สิ่งที่แย่ตามมาคือพอเราแบบ คือเราก็จะเป็นคนแบบเขียนบัญชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สิ่งที่แย่หลังจากนั้นคือพอเรารู้สึกแย่แล้วปุ๊บนะคะเราก็จะแบบงุนงิดปรากฏนักศึกษาก็มาแบบพูดคุยด้วยอะไรเงี้ย เราก็แบบอาจารย์กินข้าวกันอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะไปนะคะปกติจะไม่ไป <laughs> ปกติจะไม่ไปเพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ ทีนี้พอไปปุ๊บเราก็แบบกินไหนดีนะคะปรากฏว่าด้วยความที่รู้สึกแย่แล้วว่าเสียเงินไป 7,000 บาทแทนที่จะไปกินแบบก็กินปกติกันนะกินจิ้มจุ่มกินอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนนั่งกินกันล้อมๆกันไม่จ้ะเราก็บอกว่า ไม่ไปกินนี่ดีกว่าไหตี้เหลานะซึ่งทุกคนสำหรับเรานะราคาก็สูงสำหรับการที่จะต้องไปเลี้ยงนักศึกษาจำนวนหลายคนซึ่งไม่ใช่เรากินคนเดียวคือถ้าเรากินคนเดียวไม่เป็นไรเนาะ เราก็รู้สึกเลยว่าการที่ไปกินในรอบเนี้ยจริงๆไม่ได้กินเอาแบบเอาสังคมไม่ได้ไปกินเอาแบบเอาใจนักศึกษาแต่ไปกินเพื่อแบบประชดชีวิตตัวเองที่ใช้เงินเยอะซึ่งพอจ่ายเงินไปเนี่ยค่ะก็มาดูทีหลังก็รู้สึกว่าจริงๆแบบ มันไม่ได้เสียดายเงินนะแต่มันรู้ว่ามันไม่ได้เสียดายเงินแต่ย้ำอีกทีนะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเงินนี้มันไม่ควรใช้ถูกไหมถูกต้องเลยแล้วก็ใช้เพราะอะไรเพราะรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็อันนี้จะเป็นอีกบทเรียนนึงที่บอกทุกท่านว่าอย่า กราบไหว้ทุกท่านอย่าหาทำแบบเรานะคะ ซึ่งสุดท้ายแบบ เอาจริงๆนะทุกท่าน เราก็มีความรู้สึกว่า <laughs> เรื่องงานก็จะจากนี้เนาะจะระวังกว่านี้แล้วก็ถัดไปคือเรื่องการใช้จ่ายนะก็ อยากที่จะหยุดการใช้จ่ายตามอารมณ์ต้องใช้คำนี้ละกันนะก็ไม่มีอะไรมากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้แล้วก็จะระมัดระวังต่อไปนะก็หวังว่าวันนี้จะเป็นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกท่านนะคะไม่เหมือนเรานะคะแล้วก็ใครที่แบบมีพฤติกรรมแบบเราคือแบบเสียเงินไปแล้วแล้วใช้เงินมากขึ้นก็อย่าหาทำนะก็มีอีกเรื่องนึงซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ค่อย happy ในสัปดาห์นี้ก็คืออยู่ดีสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นเราตกทุกท่านเพราะเราเป็นคนจดบัญชีทุกวัน ตกจากเดิมที่กำไรอะนะคะ แล้วกลายเป็นขาดทุนมากๆนะคะหมายถึงกำไร สมมติกำไรสัก 300,000 คือเราจะจดว่าปีนี้เริ่มกำไรกี่บาทตั้งแต่วันที่1มกราหรือ2มกราที่ตลาดหุ้นเปิดเงี้ยเนาะสมมติ2มกรา จากกำไรประมาณสัก 200,000 จากต้นปีเนาะทีนี้ติดลบประมาณ 80,000 90,000 ละอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ งั้นแปลว่าติดลบจริงๆแบบแต่เดิมกำไร 200,000 ติดลบ 8-9 หมื่นก็คือติดลบเกือบ 300,000 ใช่ไหม มันก็เป็นอะไรที่แบบทุกท่านพูดจากใจนะหดหู่แบบเหี่ยวเหงาอะไรเงี้ยสิ้นดีนะคะแล้วก็มันก็รู้สึกว่าแบบ เนี่ยพอมันรวมๆกันรู้สึกว่าช่วงนี้แบบแอบเสียเงินเยอะจังเลยเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าอะไรก็ตามก็จะมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกท่านและบอกตัวเองด้วยว่า ก็ลงทุนมานานแล้วนะถึงแม้ว่ามันจะแบบแย่อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะก็ สิ่งที่ต้องอดทนต่อไปคือว่าอะสมมุติการลงทุนมันแย่จริงแต่ว่าก็ยังได้ปันผลนะก็วงเล็บปลอบโยนตัวเองไปก่อนดูนั่นนะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นบทเรียนทางด้านการเงินที่สำคัญของเรายังไงก็ตามแต่เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าอย่างหุ้นเนี่ย เรามี target ตลอดนะแล้วก็ยังมี target จนถึงทุกวันนี้ว่าเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ถึงจะ happy กับการลาออกจากงานฮิ้วฮิ้วฮิ้วแบบลาออกครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยเนาะเป็นแบบหนังสือเล่มนั้นการลาออกครั้งสุดท้ายของคุณใบพัด แต่ว่าพอมันลงมาอย่างเงี้ยเราก็แบบเห็นจริงๆทุกท่านมันเหมือนรูปนกที่บินลอยออกไปนะหมายความว่าโอกาสในการที่จะเกษียณแบบ fire นะคะคือแบบเกษียณก่อนวัยของเราเนี่ยก็หลุดลอยไปอีกแล้วนะแต่ว่ามันก็ทำให้เราปลงกับชีวิตว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละหวัดดีจ้าอะไรเงี้ยเนาะชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเราจะเอาแน่เอานอนกับอะไรไม่ได้นะแล้วก็ นอกจากเรื่องของชีวิตโดยทั่วไปเรื่องการเงินนะมันก็มีชีวิตในทุกๆด้านที่เราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะแต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยพอเกิดเหตุขึ้นน่ะเชื่อไหมว่าเราเข้าหาธรรมะมาก <laughs> ผลจากการหงุดหงิดเพราะแบบเราพยายามจะแบบ โทษคนนู้นคนนี้แบบเฮ้ยทำไมเราต้องเสียเงินอยู่ดีเราต้องมาจ่ายเงินอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบพอคุยกับ คู่ค้าเนี่ยนะคะอย่างร้านค้าที่เขาเสียหายเนี่ย คือบางคนก็แบบพูดด้วยไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ทั้งที่เราจะจ่ายเงินให้เขานะเขาพูดด้วยไม่ดีว่ามันเสียเวลาเข้าห้องตรงนี้อะไรเงี้ยคือเข้าใจแหละว่าบางทีเตรียมมาค้าขายเนี่ยแต่พอเหมือนกับ ต่อให้เราให้เงินคืนไปค่าของเนี่ยเขาก็เสียโอกาสที่เขาจะได้ไปแบบ มอบโชคได้กำไรในการค้าขายในวันนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่า ทำให้เราเนี่ยขึ้นมาหาธรรมะเลยว่าแบบลองพิจารณาตัวเองเป็นคนที่หงุดหงิดโทษโลกนะคะก็สุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดีหรือร้ายนะมันเป็นผลจากการกระทำของเราเท่านั้นโอ้โหนี่จบด้วยธรรมะซะงั้นนะทุกท่านอ่ะ อย่างไรก็ตามขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกท่านนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจากกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ